Мама, а дай акулет лемон и этот, и вот этот.
ฮะ
И тук-тук лей.
Это
Да.
Это นี่
Акулет.
เอาใส่ปลาร้าก่อนปลาร้าไง
Пала.
เออใส่ปลาแดกก่อน เออใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดกเป็นตัวเลยลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้พบเจอกับช่องอีสานรัสเซียอีกตามเช่นเคยนะคะ ค่ะพี่น้องคะวันนี้อากาศทางรัสเซียนะคะ เมืองคาซานนะคะ ก็ลบหนึ่งองศานะคะ ถือว่าเป็นอากาศที่อบอุ่นมากเลยนะคะ พี่น้องคะหลังจากกินข้าวเสร็จยาก็จะพาน้องอาตุตและคุณพ่อไปเล่นหิมะกันนะคะ วันนี้รู้สึกว่าอากาศอบอุ่น ไม่หนาวเกินไปนะคะ พี่น้องคะยาก็จะพาทุกคนไปเดินเล่นแล้วก็เล่นหิมะเล่นสไลเดอร์กันนะคะ ยังไงยาก็จะนำวิดีโอมาให้พี่น้องได้ชมกันนะคะ ยังไงก็ติดตามชมด้วยน้องเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีไหมคะ กินข้าวกับอะไรคะวันนี้ ยังไงยาก็ขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ยังไงยาก็ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องอีสานรัสเซียด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ วันนี้ยาก็มีเมนูมานำเสนอนะคะ เกี่ยวกับมักกะโรนีนะคะ แล้วก็หมูก้อนนะคะ ยาทำเป็นก้อนๆนะคะ ใส่ตู้ไมโครเวฟนะคะ อบให้รามีน แล้วก็มีตำแตง แล้วก็ไข่เจียว แล้วก็ปีกไก่นะคะ ปีกไก่อบให้น้องอาตุนะคะ ยังไงก็ไปทำกันเลยค่ะพี่น้องคะ ปีกไก่บาร์บีคิวหรือว่าปีกไก่อบนะคะ น้องอาตุจะชอบมากๆเลยค่ะ ค่ะ ยาก็จะล้างด้วยเกลือนะคะ สองถึงสามรอบนะคะ ยาจะดับกลิ่นคาวไปด้วยนะคะ ยาก็จะแช่น้ำเกลือไว้ก่อนประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ยาก็จะทำกับข้าวอย่างอื่นไปก่อนนะคะ ค่ะ ก่อนยาจะทำยาขอกินน้ำส้มแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ยา อันนี้เป็นน้ำส้มที่ยาบีบคั้นนะคะ บีบคั้นเองกับมือเลยนะคะ เป็นน้ำส้มของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอดื่มก่อนนะคะ สดชื่นมาก อืม อร่อยมากค่ะพี่น้องค่ะ อืม ชื่นใจมากเลยค่ะ ชื่นใจมากๆเลยค่ะ คือแซ่บแต่พี่น้อง แซ่บเนาะค่ะ เย็นชื่นใจ ดูหน้าค่ะพี่น้องคะ แดงเลยค่ะ เหลือนิดนึงนะคะ ให้ราเมงกินด้วยค่ะพี่น้องคะ อย่างแรกยาก็จะใช้เป็นมักกะโรนีตัวนี้นะคะ พี่สิดาเนี่ย นี่ นี่สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
Мама, สวัสดีค่ะ
มาลาเจียดค่ะ อย่างแรกยาก็จะต้มมักกะโรนีก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นหมูก้อนที่รามินหยิบจับมานะคะ ที่เราไปร้านช็อปเมื่อวานนะคะ ยาก็จะมาใส่ตู้ไมโครเวฟให้รามินกินกับมักกะโรนี จากนั้นเราก็ใส่แผ่นฟอยล์นะคะ แล้วเราก็ลูบๆนะคะ ใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ ยาล้างมือแล้วนะคะ
อย่าไปดู
ค่ะ เราไปใส่ตู้ไมโครเวฟเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่น้ำเริ่มใกล้เดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้ มักกะโรนีติดกันนะคะ ใส่ ลงไปเลยค่ะ ว้าว พี่น้องคะ สุกแล้วค่ะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เสร็จไปแล้วนะคะ หนึ่งเมนูนะคะ กับ หมู เอ่อ หมูอบนะคะ หมูอบก้อนนะคะ
ยาก็จะหั่นปีกไก่เป็นชิ้นๆนะคะ หั่นเป็นสองชิ้นนะคะ
ค่ะ เรามาหมักไก่กันเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เป็น พริกไทยนะคะ ยาจะไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ยาก็จะทำสูตร บางวันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะซอสหมักไก่นะคะ
แล้วก็จะมี
พี่น้องคะ แบบไทยๆก็มีนะคะ แบบบ้านเรานะคะ หมักใส่ซอสกระเทียมซอสหอยธรรมดาอย่างนี้ก็มีนะคะ บางครั้งยาใส่ไม่เหมือนกัน ค่ะ หลังจากที่เราหมักเสร็จนะคะ พักไว้สิบนาทีแล้วก็เอามาใส่ตู้อบเลยนะคะพี่น้องคะ ค่ะ หลังจากนั้นก็ ใส่ตู้อบเลยค่ะ ใช้ไฟบนล่างนะคะ แล้วก็ แปดร้อยแปดสิบองศานะคะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้ยายก็จะเจียวไข่นะคะ แล้วก็ใส่ กระเทียมลงไปค่ะ ยายก็ใส่ ซอสลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสนะคะ เทเลยค่ะ แก๊สที่นี่ก็จะไม่เหมือนเตาถ่านบ้านเรานะคะ พี่น้องคะ อาจจะร้อนช้ามากเลยค่ะ ถ้าเป็นบ้านเรานะคะ เตาถ่านนะคะ ที่เราทำกับข้าวหุงข้าวกันนะคะ นึ่งข้าวเสร็จทอดไข่เจียวนะคะ ไปโรงเรียนนะคะ เทไข่ลงฟูขึ้นเลยค่ะ อยู่ที่นี่นะคะต้องรอนะคะ หอมกระเทียม เสียงพ่อลูกคุยกันค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ ปิดไฟค่ะ เสิร์ฟใส่จานเลยค่ะพี่น้องค่ะ หืมหอมกระเทียมค่ะพี่น้องค่ะ หอมกระเทียมมากๆค่ะ นี่ค่ะพี่น้องคะไก่บาร์บีคิวกับไก่สุกแล้วเนาะค่ะ แซ่บๆเนาะค่ะ สวัสดีครับกัน
Мама, а дай аккурат лемон и это, и вот этот, и тук-тук лей.
ฮะ เอตา
Да.
เอตานี่ ให้ชาลาไปเบิ้งเนี่ย นี่ให้ชาลาไปเบิ้งก่อน เอาเอาเอานี่ออกก่อนนะเอาเอาใส่มาลิงกีกันตัวเอามาลิงกีเอาใส่ก่อนอ่ะเอาพริกใส่ก่อนค่ะ
Я тоже.
มันสิหอนมือดิลูกมันสิหอนมือ อืมเอาพริกเอาแล้วไม่เอาพริก ใส่หายนะ ใส่พริกค่ะ
А это
มาค่ะพี่น้องมาตำแตงสิมีคนตำ
Мама, а теперь это, это, это.
แตงนำ เอออันนี้ใส่นี่ก้อนลูกเอามีดปาดนะมีดมีดที่ใส่มีดนี่มีด
Ми, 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 ми.
เออ อันอ่ะตำนี้ก่อนตุกตุกก่อนตุกตุกอ่ะตุกตุกให้เนี่ยตำไหนเนี่ยตำให้แหลกนะ <laughs> ทำนี่สิต้องต้องหามเพิ่นไว้เนาะค่ะพี่น้องมันสิเข้าตาสบายนี่ <laughs> ม่วนน่ะพี่น้องผู้ให้กำลังใจคนให้กำลังใจค่ะใส่มาใส่ให้ได้หรอกนะอ่าใส่มะเขือค่ะตำเบาๆนะลูกเบาๆนะมันสิเข้าตา <coughs> เอามือออกกันนะเออใส่มะเขือลงไปค่ะใส่บะเขือไว้
Сабхы.
เออใส่บะเขือ Какой цвет?
Красный.
Красный. ถามว่าสียังว่าสีแดง
Зеленый.
อ๋อสีโลนี่แต่อันนี้สีโลนี่ Это
Оранжевый.
оранжевый. Это
Черный.
желтый. Желтый.
Желтый.
Черный สีดำอันนี้สีเหลือง желтый พี่น้องอ่ะเอาใส่บะเขือน้ำใส่บะเขือมันเห็นแล้ว
เห็น
เห็นวะเห็นวะเห็นกับสวัสดีเห็นปะ
สวัสดีครับ
เอออ่ะใส่บักใส่บักนาวใส่บักอันนั้นเลมอนน้ำเออ
ว้าว
โอ้ยแซ่บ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 ลูกนี่นั่งดีๆเนี่ยตือเอาประโยชน์ไหมนั่งดีๆ
เด็กคนเล็ก
เอาใส่ปลาร้าก่อนปลาร้าไง
ปลา
เออใส่ปลาแดกก่อน
ปลาแดก
เออใส่ปลาแดกใส่ปลาแดกเป็นตัวเลยลูก
Это пинлебаза.
เออใส่เลบาน้ำเลบาแซ่บๆใส่ปลาร้าปลาร้าให้ป้าใบกินน้ำบ่
Хочу Да.
ให้ป้าใบกินน้ำเด้อเสร็จละใส่ปลาร้าให้ป้าใบกินด้วยอู้หอมแต่หอมบ่อืมหอมหอมบ่หอมบ่อืมเอาใส่น้ำปลาน้ำปลามาแล้วน้ำปลา
น้ำปลา
เออใส่น้ำปลาซิดลงไปแบบนี้ซิดจังสิซิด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 เออ
มามาได้
ยังก็เอาไหมเอาไหม
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับดิเก่ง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 อันนี้ส่งมาดิลูกเดี๋ยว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 ใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลด้วยนิดนึงนะครับ
Это сахар.
ฮะ
Сахар.
สหัสเนี่ยปารุสกีสหัส
О,
ภาษารัสเซียสหัสนะใส่สหัส
Баба.
โอ้ใส่เบาๆโอ้ใส่เบาๆใส่เบาๆเดี๋ยวเดี๋ยวขยับมาอีกนะแล้วเอาถ้วยกันอืมอันนี้ส้มเอาใส่เอากุเรใส่ออกว่าได้นี่แล้วเข้ามา
เออ อ่ะส่งกันนะ ส่งกันยังสี่จ้ะอึบอืมอืม
Мама, можно я?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมพี่น้องคะเป็นจะแซ่บค่ะค่ะพี่น้อง เหยาะเหยาะใส่กันเนาะ ค่ะ
Мама, дай я колет.
น้ำบักเขือเล่นพร้อม แต่คุณเล่นแต่ลูก
Да.
แต่คุณเล่นบักภาษาไทยว่าไง มะแตงบักแตง
Матен, клин.
บัก บอกเนาะบักแตง
Матен.
บักแตง
Зеленый.
โอ้สีโรนี่สีเขียวปากแตกบ่ลูกพี่จับปาก
สวัสดีครับ
ปากแตกโอ้ปากแตก
เกบอดเตอร์ตายเลย
โอ้สเก็ตบอร์ดตายเลย
Дык машина тумเลย
โอ้มันสิน่าตุ่มติ
Да.
เอาเทใส่บัดนี้เทใส่ ใส่เนาะ ใส่ได้ดิอ่าใส่ได้ดิค่ะพี่น้องคะ อืมโคกหน่อยเนาะค่ะ โคกหน่อยไว้ถ้าตำบักพริก วันนี้ค่ะพี่น้อง โอ้เป็นแต่แซ่บค่ะพี่น้องเนี่ย แซ่บป่ะตุ๊ด
Все.
แซ่บพี่น้องแซ่บมานะตุ๊ดบอกว่าแซ่บอืมมาเฮามาตำมานี่ตุ๊ด ตำซอยเม็ดโอ้ส้มส้ม อืมตำปลาร้าไหม แซ่บอันนี้แซ่บ หลากินข้าวแล้วบ่ลูก อันนั้นน้องอาตุ๊ดกับพ่อกินข้าวก้อนแม่แล้วเนาะค่ะรอรอบ่ไหว กินข้าวก้อนแม่แล้วแต่ว่าอันนั้น แม่สิกินแล้วจังสิได้ออกไปเนาะค่ะ เป็นแต่แซ่บเนาะค่ะ บ่ได้แซ่บบ่ค่ะพี่น้องคะมาเด้อค่ะมาค่ะพี่น้องคะมากินข้าวกับช่องอีสานรัสเซียเด้อค่ะแซ่บๆนำกันเนาะค่ะคุณนะคะ ตอนปลาร้าพี่น้องอื้อหือสะใจมากเลยค่ะพี่น้องคะ คู่ควรมากเลยค่ะ หลังจากที่ย่ากินข้าวแล้วย่ากสิพาลามีนกับอาตุดไปเล่นหิมะเนาะค่ะพี่น้องคะไปเล่นนำกันเด้อค่ะจึงได้ย่ากสิถ่ายวิดีโอมาให้พี่น้องได้เห็นได้ชมนำเด้อค่ะพี่น้องคะไปค่ะพี่น้องคะแซ่บๆ
ค่ะ ตอนนี้เราก็รอรถบัสกันนะคะ พี่น้องคะ รถบัสก็ราคา สามสิบห้า บาทรูเบิลนะคะ สามสิบห้า รูเบิลนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคน เมื่องั้นน้องอาตุเพนเล่น โอ้แต่น้องอาตุนั่งชิงช้ากับคุณพ่อนะคะ
เอามโนกาแล้วนะ
Мох
Да.
Чуть-чуть и сон. И кайкан,
Да.
потом твои домой. Вниз, тут сколько людей.
Да.
ว้าว สโนว์วันนี้สวยมากเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ดูสิคะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ฝนเอ่อฝนสโนว์นะคะ อากาศอุณหภูมิแบบศูนย์ศูนย์องศานะคะ วันนี้ไม่ติดไม่ติดลบเลยนะคะ บางที่ก็ติดลบหนึ่งลบสองนะคะ ครับ ได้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  พี่น้องค่ะฝนตกเยอะมาก ฝนสโนว์นะคะ พี่น้องค่ะดูสิคะ ว้าว ตกลงมาแบบจุใจมากเลยค่ะ พี่น้องคะดูสิคะน้องอาตุก็เล่นเยอะเลยค่ะ โอ้พี่น้องฝนสโนว์ด้วยค่ะนี่ค่ะ ตรงนี้ตกหลายตกแน่ค่ะ พี่น้องค่ะ ฝนสโนว์ค่ะ น้องอาตุก็เล่นค่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้บ่หนาวเด้อค่ะ ถ้ามื้อนี้บ่หนาวนี่สโนว์สิหลายเด้อค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ศูนย์ศูนย์องศาเนาะค่ะ ครับ อือฮึ ค่ะทุกคนคะยาก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ยาก็ ซักเสื้อผ้าอยู่นะคะ ค่ะ ยาจะพาพี่น้องไปดูถั่วงอกที่ยาเพาะไว้เมื่อวานนะคะ เมื่อวานยาลืมบอกไปค่ะพี่น้องคะอันนี้เราไปเล่นมายาซักไว้นะคะ ยาเพาะถั่วงอกนะคะ ดูสิคะพี่น้อง เปิดดูก่อนนะคะ
พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะพี่น้องคะ ถั่วงอกเริ่มจะงอกขึ้นมาแล้วค่ะ ดูสิคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เอ่อใกล้จะสองวันแล้วนะคะ หนึ่งวันครึ่งครึ่งนะคะ หนึ่งวันครึ่งนะคะพี่น้องคะ ค่ะพี่น้องคะ เอ่อในตอนเช้ายาก็ได้แช่ถั่วงอกไว้นะคะ นี่ค่ะ แช่ถั่วงอกไว้ประมาณเอ่อหกชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ยาก็จะเพาะนะคะ ใส่ผ้าลงไปแล้วก็ตามด้วยนี่นะคะพี่น้องคะ ค่ะ แล้วเราก็เอาถั่วงอกใส่นะคะ เมล็ดถั่วงอกนะคะ
It's not that easy. Waking up in this place all alone. Staying up night and day on the phone. I need me to be whole again.
แล้วเราก็จะกระจายถั่วงอกนะคะ กระจายให้บางๆนะคะพี่น้องคะ วันนี้ยานึกอยากจะกินนะคะ ก็เลยลองเพาะดู อยู่ที่รัสเซียยาก็เพาะขายนะคะ บางเอ่อก็มีพี่น้องที่คนไทยหรือว่าคนเกาหลีนะคะ ก็มาขอซื้อนะคะ ก็ใส่ผ้าลงไปอีกนะคะ แล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไปนะคะ ก็ใส่ถั่วลงไปอีกนะคะ
Trying to fix the mess, get myself up out of bed, but I'm feeling empty.
เพาะง่ายๆ เพาะง่ายมากเลยค่ะพี่น้องคะ ทำง่ายๆนะคะ เรามาอยู่เมืองนอกเมืองนาแล้วก็ไม่มีผักกินแล้วก็เพาะทำเอง ถั่วงอกเราสามารถเพาะเองได้นะคะ ถึงจะไม่มีที่ดินหรือว่าอะไรนะคะ ทำได้ แล้วก็เอาผ้าปิดอีกนะคะ พี่น้องคะ อีกชั้นนะคะ ชั้นที่สามนะคะ ชั้นที่สามแล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไปอีกนะคะ เหมือนผ้าดางหรือว่าผ้าดางสีฟ้าเรานะคะ พี่น้องคะ ใส่ลงไปค่ะ
It's been harder for me now. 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 But I'll get through it somehow. But I'll get through it somehow.
หมดแล้วค่ะ
Get through it somehow. But I'll get
นะคะ ผ้าหนานิดนึงนะคะ แล้วก็รออีกประมาณสามวันนะคะ แล้วเราก็ต้องใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่น้ำเช้าเที่ยงแล้วก็เย็นนะคะ หรือว่าข้ามคืนจะใส่อีกทีก็ได้นะคะ เพราะว่าถั่วงอกชอบน้ำมากเลยนะคะ พี่น้องคะ เราก็ทำประมาณสามวันก็ได้กินแล้วค่ะ
No, you're not the one, no, no, no. I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking lately, lately.